โรงเรียนวัดหลักสี่พิพัฒน์ราษฎร์อุปถัมภ์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาระดับตำบล
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรสาคร สมุทรสงคราม
กระทรวงศึกษาธิการ เดิมเป็นโรงเรียนราษฎร์ที่ก่อตั้งโดยพระครูพิพัฒน์สาครธรรม เจ้าอาวาสวัดหลักสี่ราชสโมสร และคณะกรรมการวัด เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 ต่อมาได้โอนเป็นโรงเรียนรัฐบาล สังกัดกองการมัธยมศึกษา เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2518 มีครูใหญ่คนแรกคือ นายไพศาล อันประเสริฐ โดยเปิดทำการเรียนการสอน ครั้งแรก ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปีพุทธศักราช 2532 ได้เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีนายศิลปชัย วุ่นบำรุง อาจารย์ใหญ่ในขณะนั้น ได้ขออนุญาตกรมสามัญศึกษา เปิดแผนการเรียนอังกฤษสังคมศึกษา ต่อมาได้มีการขออนุญาตเปิดแผนการเรียนการสอนเพิ่มเติมขึ้น ได้แก่แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และแผนการเรียนคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ
ปัจจุบันมีนายพิษณุสุขนิติดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหลักสี่พิพัฒน์ราษฎร์อุปถัมภ์เข้ารับมอบหมายงานเมื่อวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 ถึงปัจจุบัน
วิสัยทัศน์ สร้างระบบบริหารที่ดีมีคุณภาพ เพื่อนำไปสู่สวนสนุกแห่งการเรียนรู้ โดยครูมืออาชีพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็น Smart Student
ปรัชญาโรงเรียน ผู้รู้ดีผู้ปฏิบัติดี คือผู้เจริญ สุปุญญาสุปฏิปุณโญ ภวังโหติ เอกลักษณ์ ลูกพอรอเป็นคนดีของสังคม อัตลักษณ์ คุณธรรม นำวิชาการ สารสนเทศดี มีเทคโนโลยีเด่น เน้นวิชาการ
พันธกิจ 1. จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 2. จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเป็น Smart Student 3. จัดสภาพแวดล้อมให้เป็นสวนสนุกแห่งการเรียนรู้ 4. จัดการเรียนการสอนอย่างครูมืออาชีพ 5. มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ
ค่านิยม หลักสี่ Value L Leadership ภาวะผู้นำผู้ตามที่ดี A Attitude เจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ K Knowledge องค์ความรู้การใฝ่เรียนรู้ S Sacrifice ความเสียสละ I Improve การพัฒนาด้วยระบบคุณภาพ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน สนับสนุนเงินบริจาคจำนวน 500,000 บาทให้แก่โรงเรียน โดยโรงเรียนวัดหลักสี่พิพัฒน์ราษฎร์อุปถัมภ์ได้นำมาใช้พัฒนาโรงเรียน ดังนี้ 1. ปรับปรุงสนามกีฬาบริเวณหน้าเสาธง 2. ปรับปรุงพื้นหอประชุมโดยทาสีใหม่ พระมงคลพัฒนาพร บริจาคเงินจำนวน 150,000 บาท และเงินสวัสดิการร้านค้าโรงเรียนจำนวน 90,000 บาท รวมทั้งสิ้น 240,000 บาท ปรับปรุงห้องโสตทัศนูปกรณ์ เงินสวัสดิการร้านค้าโรงเรียนจำนวน 300,000 บาท จัดสร้างที่จอดรถสำหรับนักเรียน สมาคมศิษย์เก่า สปพร บริจาคเงินจำนวน 100,000 บาท เครือข่ายผู้ปกครองศิษย์เก่า บริจาคเงินจำนวน 150,000 บาท และเงินรายได้สถานศึกษาจำนวน 433,000 บาท รวมทั้งสิ้น 683,000 บาท จัดซื้อและติดตั้งคอมพิวเตอร์ชุดใหม่เพื่อใช้ในการศึกษา เงินสวัสดิการร้านค้าโรงเรียนจำนวน 90,000 บาท ปรับปรุงร้านค้าสวัสดิการโรงเรียน และเงินอุดหนุนจากโครงการต่างๆของโรงเรียนจำนวน 110,000 บาท ปรับปรุงต่อเติมห้องเรียน